สบายดีทุกคน มื้อนี้ข้อยสิพามาเก็บผักเสี้ยนฝรั่ง แล้วก็สิมาบอกวิธีเฮ็ดจั่งใดเอาต้นผักเสี้ยนฝรั่งไปคั้นส้ม แล้วก็ยังเป็นต้นงามอวยซวยอยู่คือเก่าเนาะทุกคน ต้นบ่หักบ่มุ่น นี่เลยนะทุกคน ต้นฝรั่ง ต้นฝรั่งว่าซั่น ต้นผักเสี้ยนฝรั่ง ก็จะเป็นขนๆ อยู่แบบนี้นะทุกคน มันเป็นขนสีขาวอยู่ต้นมัน หอมๆ หมู่เจ้า เวลาอันเด็ดนี่นะ หักเปาะเปาะเปาะ มันเกิดอยู่สวนข้อยหมู่เจ้า ข้อยก็คือจำเป็นต้องได้เก็บออกให้เบิดเนาะทุกคน แล้วก็ใบที่มันเกิดอยู่ลุ่มนี้ ใบอ่อนใบแก่ก็คือเก็บออกเบิด เพราะว่ามันเป็นวัชพืชนะทุกคนอยู่ในสวน ข้อยก็คือขุดออกแน่ ขุดไปปลูกไว้บ่อนอื่น แล้วก็เก็บออกจากสวนเพื่ออยากให้สวนแปนว่าซั่นไปหมู่เจ้า ก็เลยว่าต้องเก็บออกให้มันเกลี้ยงเบิดเนาะทุกคน ใบมัน แล้วก็ยอดอ่อนๆ มัน มาทุกคน เดี๋ยวข้อยสิมาบอกวิธีเนาะทุกคน เฮ็ดจั่งใดให้มันงาม ให้มันเวลาเราเอามันไปคั้นส้มหั้นนะ ให้มันเป็นต้นงามคือเก่าเนาะ ก็คือว่าข้อยใช้วิธีเอาไปตากแดดนะทุกคน แดดหนึ่ง เวลาเราเก็บนี่ เราเก็บตอนเช้านะ ตากไว้เบิดมื้อ ตอนแลงแล้วเราจั่งเอาไปล้างไปคั้น บ่จำเป็นต้องแช่น้ำเกลือเนาะทุกคน เพราะว่าเราตากแดดให้มันยุบแล้ว เฮ็ดวิธีนี้ก็คือจะคั้นง่าย แล้วก็ส้มผักเราก็ยังเป็นต้นอยู่คือเก่านะทุกคน ถ้าผู้ใดมักให้มันเป็นต้น แต่บางคนก็อาจจะมักให้มันแบบมุ่นๆ เบาะ หรือว่าจั่งใด เบิ่งหมู่เจ้า ข้อยออกคลิปครั้งแรก ปกติข้อยบ่เคยออกคลิปเนาะทุกคน ส่วนหลายก็จะมีแต่ถ่ายนั่นนู่นนี่มาลง ข้อยก็เลยว่ามาถ่ายเอาตัวเองลองเบิ่งนะทุกคน ตอนเก็บ จั่งใดก็ขออภัยในความหน้าสดเนาะทุกคน เก็บออกจากนี้ค่อยเก็บหมู่เจ้า เพราะว่ามันมีต้นอันนี้นะ ต้นอันมะยมฝรั่งเนาะทุกคน มันมีหนาม ได้ค่อยเก็บ หนามมันปัก ข้อยก็ได้ค่อยเก็บหลายหมู่เจ้า อยู่สวนข้อยนะ อิหยังก็มี หญ้า มีเบิด แนวกินได้บ่กินได้ก็ได้ บักหลายๆ เว้าเรื่องคั้นส้มแล้วก็อันนี้ก็แซ่บเนาะทุกคน หอม ข้อยก็มักคือกัน แต่ก็บ่ค่อยได้กินหลายดอก เพราะว่ามันบ่คือบ้านเฮาแม่อยู่นี่นะ กินก็พออยากๆ กินนำเทื่อสองเทื่อแล้วก็แล้ว เห็นบ่เจ้า เก็บได้เต็มซามเลย บักหลาย เก็บแล้วก็จะเอาไปตากแดดไว้หั้นแหละ ปกติ ตากแล้วจั่งเอาไปคั้น บางคนมีเหื่อมีแฮงเนาะทุกคน คั้นเลยก็ได้ ก็บ่เป็นหยัง มีแฮงคั้น แต่ข้อยบ่มีแฮงคั้น ข้อยตากแดดให้มันยุบก่อนหน่อยหนึ่ง ให้มันต้นยุบ ให้มันคายน้ำ แล้วค่อยเอาไปคั้นเกลือ แล้วก็ปรุงรสชาติตามใจมักเลยเนาะทุกคน วิธีคั้นส้มก็ได้ บ่ยากดอก แล้วแต่ผู้มัก ของกินขึ้นกับคนมักหั้นแหละ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละนะทุกคน บ่มีหยังหลาย เบิ่งสวนผักข้อยมีเท่านี้แหละ ฮกๆ มันฮกนำผักอันเสี้ยนนี่แหละ ข้อยได้มาเก็บออก เก็บออกให้เบิด ช่วงนี้อากาศกำลังดีหมู่เจ้า แดดก็ออก นกก็ฮ้องจิ้วแจ้วจิ้วแจ้ว อย่าลืมเด้อหมู่เจ้า คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าจะได้ไปหากันสะดวกเนาะ